จตุพรพรหมพันธ์ประกาศชัดเจน
อืม
ว่า ผมเอาแค่พลเอกเปรม
อืม
จตุพรพูดว่า ประเทศนี้ ใครจะไม่เอาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะเป็นไปได้อย่างไร
อืม
ฟังเสียงจตุพรดู
ค่ะ
ไม่มีใครคนใดที่จะ กล้าบังอาจแยกพระเจ้าแผ่นดินออกจากประชาชนคนไทยได้ นะครับเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดง ยืนอยู่บนจุดยืนนี้แล้วก็จุดยืนจะแข็งขันเราจึงบอกว่าการต่อสู้ของเราคือตั้งแต่พลเอกเปรมลงมานะ ลองไปถามดิครับออกจากประเทศไทยแต่ละคนวันที่เท่าไหร่นะ และทิ้งเพื่อนอยู่ในสนามรบกันอย่างไรนะ ถ้าจะเอากันให้ชิบหายกันเนี่ย คุณไปก่อนที่เขาจะประกาศพรกเสียด้วยซ้ำ นะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกมิตร แล้วก็มิตรก็อยู่ในสนามรบ แล้ววันนี้จะมาประกาศเป็นนักสู้อะไรนักสู้ต้องไม่หนีดิคุณจะไปตั้งองค์กรแดงสยามคุณก็ตั้งเถอะก็แยกกันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าก่อนจะแยกคุณมาเผาบ้านมิตรเหรอ คุณเป็นใครอ่ะ
ภารกิจของคุณจักรภพกับคุณสุรชัยมีแกต้องการอะไร
ผมไม่ทราบ คือแดงสยามเป็นกลุ่มที่อาจารย์ใจเขาต้องการจะตั้ง นะครับ คือถ้าคุณสู้เลยไปจากแนวทางประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขผมไม่เอาด้วย
ค่ะก็ฟังเสียงคุณจตุพรไปแล้ว
ดูสีหน้าแววตาท่าทาง
อ่า
ผมเรียนนะครับคนที่ไม่ชอบคุณจตุพรอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผม
อืม
ผมเชื่อว่าคุณจตุพร
อืม
พูดด้วย น้ำใสใจจริง
อืม
ณเวลานั้น แต่สิ่งที่เรามาเห็นอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ
อืม
สิ่งที่เรามาเห็นอีกอย่างว่าหลังเหตุการณ์เมษา
ห้าสามจนกระทั่งมาถึง
ห้าสาม
วันครบรอบ หนึ่งปี
จนถึงสิบเมษาห้าสี่
อืม
นะครับ เราก็ได้ยินเสียงคุณจตุพร
อืม
ก่อนที่จะไปฟังเสียงเนี่ย ผมกลับมาทวนอันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชัดเจนก่อนว่า ในระหว่างนั้นจตุพรไล่เสแดง ยังกับหมูกับหมาเหมือนกันอีก
ค่ะ
ผมเรียนนะฮะ ในระหว่างกองกำลังเสื้อดำจัดตั้งทำดำเนินการไปเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
แกนนำนปชก็ดำเนินการไปเนี่ย
อืม
ผมพูดมาตลอดตั้งแต่ช่วงนั้นว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่ ตัวผู้นำตัวจริง
อืม
เขาเป็นแกนนำจริงเป็นผู้ที่มาผูกโยงเชื่อมโยงกับมวลชนจริง
อืม
แต่ไม่ใช่ผู้นำตัวจริงผู้นำตัวจริงคือศูนย์การนำที่คอยดูทุกเรื่องและจัดโยงเรื่องราวต่างๆเข้าหากัน จัดโยงเรื่องราวต่างๆเข้าหากันคืออะไรพวกนี้แหละครับคือผู้ที่วางแผนพาคนมาตาย
อืม
วางแผนที่จะก่อความรุนแรงขึ้นทำไมวางแผนก่อความรุนแรง
อืม
ก็เพราะว่ากลับไปดูหลักฐาน เริ่มแรกเริ่มเดิมทีพวกนี้ก็ไปสร้างเรื่องขึ้นมาโยงใหญ่การหกตุลาที่ผมพูดเนี่ยนะครับโยงมาสู่เหตุการณ์พฤษภา
อืม ค่ะ
ว่าเกิดการปะทะระหว่างจำลองพลเอกสุจินดาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อืม
ทั้งสองท่านมาเข้าเฝ้า
เสด็จ อืม
แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ได้
อืม
พวกนี้ก็ไปสร้างพฤษภาโมเดลขึ้น
อืม
พูดอยู่เรื่อยว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะครับ ตัวคุณทักษิณเองก็เรียกร้อง
อืม
ว่าขอให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวลงมาลงมาลงมา
อืม
นะ มีหลายถ้อยคำถวายฎีกาไปสองครั้งสามครั้งพูดจาทำเรื่องราวต่างๆไปมากมายสร้างความรู้สึกเหล่านี้นะครับลงไปสู่พี่น้องประชาชน
อืม อืม
หลังจากสร้างแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้ฝ่ายแกนนำที่ผมบอกเนี่ยนะครับก็เตรียมการให้เกิดความรุนแรง
อืม
ในวันที่สิบเมษายนที่ยิงยิงกันเนี่ยผมย้ำอยู่เสมอว่ามีการไประเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูงที่สระบุรีกายไฟดับทั้งกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วจะยิ่งฆ่ากันตาย
อืม
ถ้าเลือดยิ่งหลั่งเพื่อจะบีบบังคับ ให้สถานการณ์มันพามาที่จุดนี้
อืม
ถ้าสถานการณ์พามาที่จุดนี้ เกิดสภาวะ พี่น้องประชาชนที่ชุมนุมก็จะเกิดสภาวะความเกลียดชัง
อืม
เมื่อเกิดความเกลียดชังหรือเกิดการต่อต้านสถาบันตัวเองก็ได้รับผลคุณทักษิณจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ตามแต่แต่ได้ประโยชน์จากเรื่องผลอันนี้แน่นอน
อืม ค่ะ
ผลก็คือว่า ตัวเองต้องการกลับบ้านแล้วเอาสถานการณ์นี้มาเป็นสถานการณ์ที่
อืม อืมจะนำพาตัวเองกลับมาบ้าน
ทำถูกต้องครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นมันเข้าทฤษฎีฝ่ายซ้ายที่ใช้สนามรบเป็นบทเรียน
อืม
ใช้การยกระดับมวลชนให้เกิดความรับรู้ขึ้นจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย
อืม
แม้แต่นายจตุพรพรหมพันธ์
อืม
ซึ่งเคยยืนยันแบบนั้นด้วยท่าที
อืม จงรักภักดี
ผมละ จงรักภักดีเนี่ยกลับแปลเปลี่ยนไปอย่างเลยอ่ะ
อืม หลังจากที่เหตุการณ์ก็เพิ่งจะผ่านพ้นมาได้แค่เพียงสองปีเท่านั้นอืม
ถูกต้องเพราะถูกหล่อหลอมในสถานการณ์นี่ถูกหล่อหลอมในสถานการณ์จึงเป็นที่มาของคำพูดที่ทำให้ถูกดำเนินคดีนี่แหละครับ
อ่าอืม อืม ค่ะไปฟังเสียงของคุณจตุพรกันดีกว่าค่ะ
ยกเว้นสองหน่วย อย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความเจ็บปวด ว่าเป็นกระสุน
เอาละค่ะฟังเสียงคุณจตุพรไปแล้วเนี่ยนะคะเมื่อสถานการณ์เดินมาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงกันต่อไป
ผมต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าผมอยากจะพูดกับคุณจตุพรก่อนนะครับว่า
อืม
กลับมาเป็นจตุพรคนเดิมนะครับมาเป็นผู้นำมวลชน
อืม
สิ่งที่สถานการณ์หล่อหลอม
อืม
นำพาให้นำไปสู่คำพูดคำจาดังกล่าวเนี่ยนะครับพิจารณาทบทวนใคร่ครวญ
อืม
การที่จะพาสถานการณ์ไปภายใต้ศูนย์การนำที่นำทิศทางไปสู่แบบนี้นะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าประเทศนี้ยังมีคนจงรักภักดี ต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์และต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอยู่มาก วันนี้อาจจะยังไม่มีเสียง
อืม
ยังไม่มีการก่อกลุ่มคนเสื้อแดงเสียงดังหน่อยแต่อย่าลืมว่าในสถานการณ์วันหนึ่งคนเสื้อเหลืองก็เคยเสียงดัง
อืม
เพราะคนเวลาก่อกลุ่มกันได้มันจะเกิดเสียงดัง
อืม
และถ้าเกิดสองฝ่ายต่างก่อกลุ่มขึ้นได้เรื่อยๆเสียงดังขึ้นเรื่อยๆน่าห่วงฮะสำหรับประเทศนี้
อืม
และ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเรียนว่า อยากให้จับตาเลยครับว่าใครที่อยู่เป็นศูนย์การนำใครคือผู้กำหนดทิศทางความเคลื่อนไหว อันนี้และใครเป็นเหยื่อของสถานการณ์
ค่ะ
คนในเสื้อแดงจำนวนมากยังจงรักภักดียังเป็นนักประชาธิปไตยคนในพรรคเพื่อไทยจำนวนมาก
อืม
ยังเป็นเช่นพลตำรวจเอกโกวิทที่จะฟื้นฟูลูกเสือชาวบ้านเพราะท่านเป็นตำรวจตระเวนชายแดนมาก่อนตำรวจตระเวนชายแดนเป็นฐานหลักของลูกเสือชาวบ้านเป็นผู้ที่ถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จย่า
อืม
ตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจทั้งหลาย รู้ซึ้งดีผมคิดว่าจำได้อย่างชัดเจนวันที่ สมเด็จย่าสวรรคตพระบาทสมเด็จมีพระราชดำรัส ออกมาบอกว่า บอกกับตำรวจว่าสมเด็จย่ารักตำรวจมากนะ
อืม
นะครับผมคิดว่าพระราชดำรัสนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราควรระมัดระวังหรือสิ่งที่นำพาเรื่องต่างมาพูดเนี่ยครับ เพราะไม่อยากเห็นสังคมเดินไปสู่การปะทะเราอยากจะให้เห็นข้อมูลต่างๆอย่างรอบด้าน ถี่ถ้วนและแยกแยะครับ
ค่ะก็เป็นทั้งหมดนะคะของวิวัฒนาการและการพัฒนาการของขบวนการล้มเจ้ารวมไปถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆนะคะที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันนะคะทีนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของพวกเราคนไทยที่จะต้องเกาะติดนะคะดูความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ด้วยความเข้าใจและรอติดตามดูสถานการณ์ต่างๆณข้างหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับช่วงเวลาของรายการนะคะคืนนี้ที่ประเทศไทยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมและดิฉันบุรดมจิตดอนลาท่านผู้ชมเลยค่ะสวัสดีค่ะ